สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมารีวิวการนำ Numeric Keypad หรือว่าแป้นพิมพ์ตัวเลขเนี่ยมาทำเป็นปุ่มกดเรียกใช้โปรแกรม หรือนำมาช่วยในการตัดต่อวิดีโอในโปรแกรม Camtasia วันนี้ก็ไปร้าน Advice นะครับที่โรบินสันสระบุรีมา ซื้อแป้นพิมพ์ตัวเลขยี่ห้อ Oker มา พอดีว่าอยากจะได้ยี่ห้อ Nubwo นะครับ แต่ว่ามันไม่มีก็เลยซื้อของ Oker มา Oker เนี่ยถ้าจะซื้อจริงๆแนะนำนะครับว่าไม่ควรซื้อเพราะอะไรเพราะว่าปุ่มมันจะน้อยกว่าปุ่ม Nubwo นะครับแล้วก็มันจะมีปุ่ม ศูนย์ ศูนย์ คือคือ ศูนย์ สอง ตัวเนี่ยมาอยู่ปุ่มหนึ่งทีนี้เวลาที่เรานำมาใช้ใน HID Macro เนี่ยมันจะมองเป็นปุ่มเดียวกับปุ่มเลขศูนย์ตัวเดียว เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมันมีแบบนี้คือได้สองปุ่มเนี่ยแต่ได้แค่ปุ่มเดียว เพราะฉะนั้นไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่านะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเวลาที่ผมซื้อมาแล้วผมก็มาตัดไอคอนของโปรแกรม Camtasia นะเอามาแปะอย่างนี้คือเป็นงานหยาบๆหน่อยนะครับ ก็โอเคพอใช้ได้อยู่ คราวนี้เมื่อนำแป้นพิมพ์ตัวเลขเนี่ยมาใช้กับ HID Macro มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานอย่างในตัวอย่างนี้ ก็จะมีสองโฟลเดอร์ด้วยกันโฟลเดอร์ HID อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดเอาไว้เรียกใช้โปรแกรมต่างๆนะครับแต่ปิดไปก่อน อันนี้ก็จะเป็น HID Camtasia นี้ก็คือจะเป็นการกำหนดปุ่มสำหรับใช้ในการตัดต่อวิดีโอในโปรแกรม Camtasia ในการใช้งานนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาไว้ใช้เรียกโปรแกรมต่างๆนะครับ เราก็จะมาเปิดตัวนี้ พอเราจะไปใช้ตัดต่อนะครับ เราก็ปิดโปรแกรม HID Macro ที่ใช้สำหรับกดเรียกใช้โปรแกรมนะครับ แล้วก็มาเปิดตัวนี้ แล้วก็มาเรียกใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เรียกใช้โปรแกรม HID Macro ครับ คราวนี้ก็จะมาใช้ในการกดปุ่มตัวเลขแล้วก็ไปรันโปรแกรมต่างๆ ตามที่ได้กำหนดเอาไว้ ถ้าเราดับเบิลคลิกเนี่ยบางทีอาจจะเกิด Error นะครับโปรแกรมไม่ทำงานซะละ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Run as Administrator ครับ ครับนี่ก็จะเป็น HID Macro ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไปคลิก New แล้วก็ไปตั้งชื่อ แล้วก็ไปกำหนดว่า จะให้รันโปรแกรมไหนนะครับแล้วเราก็ไปสแกน สแกนเสร็จแล้วเราก็มากดปุ่ม บน แป้นพิมพ์ตัวเลขนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Compile All แล้วก็ไป Save Configuration นะครับ เราก็สามารถจะ ได้ ปุ่มสำหรับกดเรียกใช้โปรแกรมแล้วนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะมี Faststone กด สาม Google Chrome กด สี่ Total Commander กด หนึ่ง แล้วก็ WinRAR กด สอง ครับ คราวนี้เราต้องการจะเรียกใช้โปรแกรมเราก็ไปกดปุ่ม ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ นะครับ เราก็จะเห็นว่า สามารถจะเรียกใช้โปรแกรมต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูใหม่ นี่เป็นการ กำหนด ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการ เรียกใช้โปรแกรมต่างๆ คือเราต้อง เปิดโปรแกรมนี้เอาไว้นะครับ ก็คือ ต้องเปิด HID Macro เอาไว้ คราวนี้เราไม่อยากใช้เรียกโปรแกรมละ เราจะไปใช้งานตัดต่อ Camtasia บ้าง เราก็ปิดไป เราก็ไปเปิด โฟลเดอร์ที่ตั้งค่าสำหรับใช้งานกับ Camtasia นะครับ จากนั้นเราก็ไปรัน นะครับ โดยการ run as administrator อันนี้เราก็ได้มีการกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างต้องการเรียก Animation นะครับ เราก็ ไปกด ที่ ปุ่มเลขแปดนะครับ ซึ่งก็ได้มีการกำหนดปุ่มเอาไว้แล้วนะครับ ตามภาพประกอบที่ผมแนบมาด้านข้างนี้นะครับ ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วเวลาจะใช้งานนะครับ เราก็ยุบลงไป แล้วก็เปิด Camtasia ขึ้นมา มาดูกันที่ ปุ่ม Split ตามที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ พอเลือกปุ๊บแล้วก็มากด ปุ่ม Split นะครับ เราก็สามารถจะ แบ่งได้แล้วนะครับ แบบนี้ หรือต้องการ จะเปิดไปที่ Interactivity นะครับ เราก็กดปุ่มไปหรือว่าไป Voice Narration ครับ Animation Media Annotation นะครับ Behavior Favorite หรือว่า Split Audio Effect นะครับ Visual Effect Transition Caption นะครับเนี่ยเราก็สามารถจะกำหนดได้ หรือเรากำหนดไว้อย่างที่ผมกำหนดไว้ก็จะมีปุ่มรายปุ่ม Copy ครับแล้วก็ปุ่มเพจ ปุ่ม Cut เนี่ยเราก็สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เราก็มากดที่แป้นตัวเลข เราไม่ต้องไปหาบนคีย์บอร์ดที่เราใช้ในการพิมพ์ข้อความนะครับ เราก็มากด ที่ปุ่มตัวเลขที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถจะทำงานได้อย่างรวดเร็ว ตอนแรกๆเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะอาจจะไม่คุ้นหรอก แต่เมื่อเราใช้อยู่ประจำประจำนะครับ ผมว่ามันจะเร็วกว่าการที่เรามานั่งหากดบนคีย์บอร์ดนะครับ เช่นเวลาที่เราใช้งานเราก็อาจจะนำ มือซ้ายเนี่ย วางบนแป้นตัวเลขนะครับ มือขวาเราก็ ใช้เมาส์ไปนะครับ ต้องการจะจะตัดตรงนี้นะครับ เราก็ไปกดปุ่ม บน Numeric Keypad นะครับ แบบนี้ เราต้องการจะไป ปรับเสียงนะครับ เราก็กดจากนั้นเราก็ลากลงมาแบบนี้ หรือเราจะ ใช้ behavior นะครับ เราก็กด แล้วก็เลือกมาแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะไปที่ favorite นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปลากเมาส์ตรงนู้นตรงนี้นะครับ แล้วเวลาที่เรากดไปเนี่ย สมมติว่าผมจะใช้ animation อ่า annotation นะครับ เวลาที่เรากด annotation ไปปุ๊บ มันก็จะไปเปิดที่เมนู annotation เวลาที่กดซ้ำนะครับ มันก็จะเลื่อนไปแบบนี้ ครับ มันก็จะเลื่อน เวลาที่เรากดซ้ำๆไป มันก็จะวนๆๆไปแบบนี้ครับ มันก็แล้วแต่ว่า ตัวไหนนะครับ บางตัวก็กดไปแล้วมันก็ไม่ไปทำงานเหมือนกับการใช้ annotation นะครับ annotation นี่มันจะเลื่อนไป cursor effect อ่ามันก็จะเลื่อนไปเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ครับ ก็คิดว่าถ้าเราใช้อยู่ประจำประจำนะครับ เราก็น่าจะเกิดทักษะ สามารถจะใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับไอคอนต่างๆนะครับ ผมก็นำจากพวกนี้ ไปพิมพ์ลงกระดาษแล้วก็ตัดแล้วก็มาแปะ แต่ถ้าให้ดีจริงๆนะครับ จะต้องออกแบบดีๆหน่อย อันนี้ผมแบบทำแบบคร่าวๆนะครับ เอามาลองใช้ดูเฉยๆว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ก็เลยตัดไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องการจะ กลับไปใช้สำหรับเปิดโปรแกรมนะครับ เราก็ เปิดตัวเก่านะครับ ที่เราตั้งค่าโปรแกรมเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็ยุบไปนะครับ เราก็มาใช้เปิดโปรแกรมได้นะครับ แบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างไว้สำหรับใช้งานอะไรบ้าง แล้วตอนไหนเราจะใช้อะไรนะครับ เราก็ไปเปิดในส่วนนั้นๆนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการรีวิวการนำ Numeric Keypad มาใช้กับ Macro เพื่อเป็นปุ่มกดเรียกใช้งานต่างๆ ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ